สุดฉงนพบอุโมงค์ย้อนเวลาในจีน เบรอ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 นี้ข่าวเบลอของวันนี้มีหลายท่านนะครับส่งลิงก์มาให้ดูว่ามันมีข่าวนี้ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันไม่ถึงกับโด่งดังอะไรมากแต่ว่าก็เห็นเลยเห็นบ่อยใช้ได้นั่นก็คือสุดฉงนพบอุโมงค์ย้อนเวลาในจีนลอดผ่านแล้วเวลาเดินถอยหลังหนึ่งชั่วโมงเต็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 งอ่ะระหว่างที่ฟังรายละเอียดข่าวกันนะฮะอยากให้เราทำตัวเป็นนักสืบนะครับคือคืออันเนี้ยมันไม่มีใครคิดว่าอุโมงค์เนี้ยย้อนเวลาได้จริงอยู่แล้วนึกออกปะคงคงคิดว่าคงไม่มีใครเชื่ออย่างนั้นนะแต่ไอ้ที่ตรงส่วนที่น่าสนุกอ่ะคือส่วนที่มาคิดให้ออกว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันถึงเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นได้ปรากฏการณ์ที่ว่าก็คืออย่างนี้ฮะในกุ้ยโจวนะฮะประเทศจีน มีอุโมงค์อุโมงค์หนึ่งพอเข้าไปปุ๊บสมมุติเข้าไปตอนเวลาในมือถือสี่โมงเย็นออกมาปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นสามโมงมันจะย้อนเวลากลับไปหนึ่งชั่วโมงฮะแล้วมือถือเท่านั้นนะแล้วทดลองกับโทรศัพท์แปดในสิบเครื่องเนี่ยปรากฏว่าเกิดอย่างนี้ขึ้นจริงๆแล้วพอขับออกห่างไปอีกเรื่อยๆปรากฏว่ากลับมาเป็นสี่โมงเหมือนเดิมก็มีคนวิเคราะห์ไว้บอกว่า เออคือมือถือเนี่ยมันจะต้องมีการสื่อสารกับเสาสถานีอะไรของมันอยู่ตลอดเวลานี้ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีเสาที่อยู่ณตำแหน่งนั้นน่ะ ที่บอกเวลาผิดพลาดอยู่หนึ่งต้นอะไรเงี้ยอะไรก็ตามที่ผ่านไปตรงอุโมงค์นั้นน่ะก็จะ บอกเวลาผิดพลาดขึ้นมานึกออกปะแบบผิดเป็นหนึ่งชั่วโมงพอพ้นระยะการสื่อสารกับเสานั้นไปไปเจอเสาอันใหม่อันหนึ่งอัปเดตให้ถูกต้องแต่ตราบใดอยู่แล้วรัศมีเสาเบลอเนี่ยอ้าวเวลาผิดเป็นหนึ่งชั่วโมงไอ้ส่วนนี้คิดว่าน่าจะใช่เลยแหละ สุดท้ายอุโมงค์นี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาท้าพิสูจน์อีกมากมายนะครับและจากข่าวนี้ก็ทำให้พวกเรากลับมามองสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆในบ้านเรามันก็มีเยอะเหมือนกันนะอย่างเช่นพวกเนินพิศวงที่แบบไปจอดรถแล้วรถมันไหลขึ้นไปได้เองอย่างเงี้ยฮะหรือว่าน้ำพุมหัศจรรย์ที่มีรถโซดาหรือทะเลสาบที่คนลอยน้ำได้อย่างเงี้ย นอกจากจะไปเที่ยวถ่ายรูปกันสนุกๆแล้วก็น่าจะมาลองหาคำตอบกันต่อด้วยนะฮะว่ามันมีคำอธิบายยังไงบ้าง
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์